CornDog ไส้กรอกชีสออกออกสำหรับคุณชื่ออะไรน้องโก้
อ่ะซอดันมีครับ
ซองซองนามี
ซอซอดันมี
ฮะซอนไม่มี
ซอดันมีครับผม
อ๋อซอนดันมี โอเค
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
ครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกับเชฟแชมป์นะครับ ในรูปแบบใหม่ ลองดูกันนะรูปแบบของอะไร อ่ะ วันนี้ผมบอกเลย ผม no idea มากว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยว เอางี้ ผมให้ทางทีมงานเนี่ย ไปคุยจดหมายจากทางบ้านที่ส่งเข้ามาในช่วงนี้อย่างค่อนข้างจะอุ่นหนาฝาคั่ง หลังจากที่ได้ปล่อยเทปไปประมาณ สี่ห้า เทปแล้วนะครับ เราก็ได้จดหมายมาแล้ว หนึ่งฉบับ น้องโก้อ่านให้หน่อยครับ
안녕하세요. 제 이름은 고해리입 니다
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับน้องโก้ รายการพี่เป็นรายการภาษาไทยนะครับ เอาเป็นภาษาไทยครับ Google Translate
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโกแฮรี ฉันอยู่หน่วยสืบราชการลับ เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจจากโมร็อกโกค่ะ
อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ดูแต่ดองไว้อยู่
ซึ่งตอนเนี้ยอีฉันเนี่ยมีภารกิจใหม่ เลยถูกเรียกตัวกลับมาที่เกาหลี
อืม
แล้วพอดีว่าคุณย่าข้างบ้านของอีฉันเนี่ยแกเซ้งร้าน CornDog ไปแล้วค่ะ
จะคุ้นๆนะ เหมือนจะดูไปแล้วสักสองสามตอน อืม อ่ะ อืม ครับต่อครับ
เพื่อการสืบคดีค่ะ ฉันเลยสวมรอยคุณย่ามาทำขายต่อ และเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นซอดันมีตามชื่อหลานคุณย่าเขาค่ะ
เป๊ะ
แต่คุณย่าไม่ได้ให้สูตรอะไรอีฉันเลยค่ะ
<laughs> รู้ตัวแล้ว
เชฟช่วยหน่อยนะคะ พรุ่งนี้จะเปิดร้านแล้วค่ะ
งานหยาบก็มานะครับ ครับ สำหรับ CornDog นะครับ จากซีรีส์เรื่อง Start Up ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะครับ สนุกใช้ได้เลย สำหรับสูตรของ CornDog ที่จะทำเนี่ยในซีรีส์เกาหลีเนี่ยจะเป็นสูตรที่คล้ายๆกับแป้งขนมปังที่จะผสมแป้ง แล้วก็ใส่ในถาด แล้วก็รอจนมันขึ้น แล้วเราก็เอาไส้กรอกกับชีสเนี่ยไปปาดขึ้นนะวิธีนั้นเนี่ยไม่ยากครับ แต่มันใช้เวลา เดี๋ยววันนี้พี่แชมป์เนี่ยจะมาสอนทำ CornDog ในแบบที่ว่าง่ายกว่าเดิม โดยการผสมแป้งแล้วก็จุ่มลงไปในแก้ว ซึ่งใช้วิธีทำรวมๆกันแล้วเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสำหรับตัว CornDog แล้วเราก็จะเสริมเป็น CornDog หวาน ถ้าใครจำไม่ได้นะครับว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่ว่า fever ในโลก Social โยเกิร์ตทอดโยเกิร์ตทอดโยเกิร์ตทอด เดี๋ยวเราจะมาหรือนมเปรี้ยวทอดเนี่ยวันนี้เราจะมาทำเป็นขนมหวานที่เป็น CornDog โยเกิร์ตอีกอันหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะทำสองเวอร์ชันเลยก็คือ CornDog ไส้กรอกชีสกับ CornDog โยเกิร์ตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ CornDog แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นส่วนผสมทางนี้นะครับ เห็นกันหรือยังเห็นกันชัดๆนะครับ ผมจะหันไปทำนะครับ หยิบของนะครับ ขั้นตอนแรก ผมขอเริ่มที่ตัวโยเกิร์ตก่อนนะครับ โยเกิร์ตอะไรก็ได้ แต่สุดท้ายก็จะมาเป็น corn dog ผมจะเอาโยเกิร์ตเนี่ยใส่แก้วกระดาษก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้คือเราต้องการให้โยเกิร์ตเนี่ย แช่แข็งมัน แล้วก็เอาไม้เสียบเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็แช่แข็ง เอาให้เต็มแก้วเลยนะครับ เคาะนิดนึง แล้วก็เอา ไม้เสียบลูกชิ้นสี่ไม้ เราวางเข้าไปก่อน สี่มุมนะครับ พอทีเนี้ยเราแช่แข็งแล้วเนี่ยเราก็จะมาหั่นสี่ ถามว่าทำไมพี่ไม่หั่นกับแก้วนี้พี่บอกเลยพี่ลองหั่นแล้วมันแตก แล้วโอกาสที่ไอเศษแตกๆจะไปติดอยู่ที่โยเกิร์ตมันเยอะ อันนี้หั่นแล้วอ่ะมันจะค่อนข้าง clean กว่าแล้วก็สวยงามกว่า ใช้พี่ใช้เป็นแก้วกระดาษเลยเนาะ ขั้นตอนที่สองเดี๋ยวเราจะเอาหั่นชีสกับไส้กรอกแล้วมาเสียบไม้กัน เรากะดูนะครับว่าอยากให้ชีสเนี่ยได้พอๆกับไซส์ขนาดเท่ากับไส้กรอกหั่นไปเลยเมื่อกี้น้องๆที่ถามว่าพี่ครับทำไมถึงชื่อ corn dog นะเอาจริงๆนะถ้าเราสืบไปถึงกำพืชของอาหารประเภทนี้เนี่ยกำพืชของอาหารประเภทนี้มันมามันเป็น American food นะครับผมโดย origin ของมันเนี่ยก็คือเอาไส้กรอกเนี่ยชุบแป้งแล้วก็ทอดแค่นั้นจริงๆไม่ได้ชุบเกล็ดขนมปังไม่ได้โรยน้ำตาลอะไรเลยแค่ชุบแป้งทอดแล้วก็กินกับ ketchup ซอสมะเขือเทศทั่วไป
แต่ แต่ใดๆที่มาจากฝรั่งอะแล้วมาถึงเอเชียมักจะโดนแปลงซะอลังการ
ใช่
ตัวอย่างเช่นเบเกอรี่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่
จริงป่ะ
ใช่
เออ
อืมแล้วทำไมถึงชื่อ corn dog corn ในภาษาอังกฤษก็คือ ข้าวโพดใช่ไหมทรงมันก็จะพอทอดแล้วมันก็จะใหญ่กว่านี้มันก็จะเป็น คล้ายๆข้าวโพดคล้ายๆข้าวโพดนะฮะข้าวโพดคล้ายๆข้าวโพด dog dog เนี่ยสำหรับฝรั่งเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนแบบมันคือศัพท์ศัพท์ของอเมริกันคำว่า dog นี่ก็จะอารมณ์ประมาณว่าเป็นไส้กรอก อ่าเหมือนเราบอกฮอทดอกอะไรเงี้ยก็คือไส้กรอกไงก็เลย ข้าวโพดกับคำว่าไส้กรอกเนี่ยมารวมกันก็เลยกลายเป็น corn dog อ่าเราก็จะเตรียมอย่างนี้นะครับวิธีเสียบอันนี้เนี่ยสำหรับพี่นะคนอื่นไม่รู้ไงพี่จะให้ ปลายไม้ตรงเนี้ยมันโผล่มาประมาณนี้หน่อย มันโผล่มาประมาณนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราเวลาเราชุบแป้ง เราชุบแป้งที่มันเป็นแป้งเหลวเนี่ย ชุบปุ๊บแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังเนี่ย ตัวนี้จะต้องโผล่มาเพื่อที่จะพยุงทรงแป้งไว้ให้เวลาทอด พอเวลาทอดปุ๊บชีสตรงนี้จะละลายมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ละลายไปแล้วมันไม่มีอะไรที่จะยึดเกาะได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะให้ตัวทรงแป้งเนี่ยยึดเกาะไม้ สองจุดตรงนี้ไว้ให้มันเป็นทรง อ่าเข้าใจนะครับ ตัวโยเกิร์ตก็เหมือนกันพอเวลาแช่แข็งเราตัดออกมาปุ๊บเราก็จะแทงให้มันโผล่มาอย่างนี้หน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นเทคนิคของพี่นะแทงให้มันโผล่มาอย่างนี้หน่อยหนึ่งแต่พอเวลาเราเสิร์ฟปุ๊บ เราก็อาจจะหาอะไรตัดแหลมๆเพราะมันแอบอันตรายเนาะอ่าสำหรับขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะผสมแป้ง พี่จะผสมแป้งก่อนแล้วทิ้งไว้สิบห้านาที เพื่อให้แป้งเนี่ย ที่เป็นเม็ดๆอยู่แล้วนะมันเริ่มแบบคลายตัวเซตตัวแล้วก็เหนียวขึ้น เดี๋ยวจะมาสอนกันเลยนะครับปึ๊บมา เริ่มแรกลงของที่เป็นส่วนผสมแห้งก่อน พี่ใช้แป้งอเนกประสงค์สองถ้วยตวง
ครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีอันเนี้ยใช้อะไรแทนได้ในการผสม
อืม ควรจะมีดีกว่า เอาจริงๆนะ ควรจะมี เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเพิ่มความเป๊ก อันนี้คือหนึ่งถ้วยตวงนะฮะ หนึ่งถ้วยตวง แต่ถ้าคุณมีตาชั่ง น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยกรัม มันจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบประมาณ เอาตีว่าสามร้อยกรัม บวกลบสิบกรัม ช่างมันเลยนิดๆหน่อยๆ อ่ะ แป้งนะครับ เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะครับ จึ๊บ นิดเดียว เกลือนะครับ ครึ่งช้อนชาเหมือนกัน น้ำตาลนะครับ สองช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนนะครับ สองช้อนโต๊ะ อันนี้คือส่วนผสมแห้งนะครับ คนก่อน
อันนี้ตีแป้งใช่ไหม
ตีแป้งต้องทำอย่างนี้นะครับ <laughs> อ่า แล้วก็จะมีส่วนผสมเปียกนะครับ มีนม สองถ้วยตวง
เชฟ
อ้อ ถ้วยตวงเดียว ถ้วยตวงเดียว
เชฟ
ไม่ใช่สองจ๋า
กูขอโทษ
ฮะ
ที่เล่นมุกทำนองนี้มากไปจนมึงติดเชื้อ
<laughs> นมหนึ่งถ้วยตวงนะครับ ไม่ใช่สองถ้วยตวง พูดผิด แล้วก็ไข่ไก่อีกหนึ่งฟองนะฮะ สัญญาเพราะว่าเราทำแค่ฟองเดียวมันก็จะไม่ตกสิ ยังไงเราก็ต้องตีอยู่แล้ว อย่าไป
เอา
<laughs> เฮ้ย ตัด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  ไม่เอา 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 ไม่เอา
ตัดออกอากาศ
อืม ไอ้บ้า อ่ะ เราเอาอ่ะ เราก็ตีนะครับ ขอกล้องตัวหนึ่งหน่อยเข้ามาใกล้ๆนะครับ ตีให้มันเข้ากัน ถามว่าหนืดขนาดไหน ดูนะ อ่ะ พอมันเข้าแล้ว เราก็จะหาแก้วทรงสูงมาใส่นะครับ
โชว์แบบ
แช่ตู้เย็นไว้สักสิบห้านาที เอาไว้ที่เย็นๆนะฮะ
ต้องหนืดอย่างนั้นเลยเหรอเชฟ
โหหนืด ต้องเอาให้หนืด อยู่ได้ดูซีรีส์เปล่าไม่หนืดปุ๊บเวลา จากถาดอะมันจะยืดยืดถึงหนืดขนาดนั้นเลย
แล้วของเชฟหนืดไหมครับ
ผมไม่ได้เริ่มนะ ผมไม่ได้เริ่มนะ ผมย้ำไว้ก่อน ผมไม่ได้เริ่มนะ ที่ผมทำไปนะ เพราะมันทำตามสถานการณ์ ผมไม่ได้เริ่มนะ หนืดไหมหนืด อะไรหนืด เหงื่อ เหงื่อ เวลาทำอาหารมากเหงื่อมันหนืด เดี๋ยวเราจะมาต่อกับโยเกิร์ตที่เราแช่แข็งไว้นะครับ จริงๆเนี่ยผมแอบทำเมื่อกลางคืนไว้แล้ว ถ้าคนจะทำวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ทำวันนี้ไว้ก่อน แช่ข้ามคืนนี้นะครับ เป็นโยเกิร์ตที่เราใส่ถ้วยกระดาษแล้วก็แช่แข็ง แล้วก็เสียบไม้ไว้ไปอย่างเงี้ย แข็งบล็อกแข็งบล็อก ดูความแข็งนะครับ <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้
ฟาดปากแตกเลยนะ
<laughs> แล้วก็หั่นนะ พอหั่นแล้วมันก็จะได้เป็นทรงนี้ พี่ขอแต่งนิดนึงเพราะพอเวลาทอดเนี่ยมันจะถูกชุบด้วยตัวแป้งมันก็จะหนาใหญ่ไปนิดนึง แต่งให้มันเล็กนิดนึง อืม ประมาณนี้พอ จำไว้นะครับไม่ว่าจะเรื่องใดๆเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ท่านคิดไปเนี่ยแล้วมันเลยเถิดไปเนี่ยคือจิตปรุงแต่ง อ่าเราจะได้เป็นแท่งประมาณนี้เนาะ ถ้ามองเผินๆนี่อาจจะนึกว่าเป็นสาลี่เสียบไม้
เออจริง
<laughs> นะอ่าแช่ไว้ก่อนแล้วเราก็แช่นะฮะ เราเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดแล้วนะ จุ่มลงไป ถามว่าทำไมต้องใช้ทรงสูงทำงี้ ดูความเหนียวของมันสิครับคุณผู้ชม ขำๆกันพอประมาณ
ดีไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า เราพยายามให้มันเคลือบกับไส้กรอกข้างล่างปุ๊บ ประมาณมุมนี้ได้เราก็จะหมุนนี้ แป้งมันจะไม่ไปกองด้านใดด้านหนึ่ง
นี่เราทำ corn dog หรือหมูหันอยู่เนี่ย
ฮะ พอใจยังหมูหัน
เล่นตัวเล่นตัวเองได้ด้วยเว้ย
เวลาชุบเกล็ดขนมปังก็เหมือนกันทำที่เราเห็นด้านที่เป็นแฟลตของชีสนะปุ๊บหนึ่ง สอง ตามด้านเหลี่ยมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราจุ่มวางไว้เนี่ยแป้งมันจะไหลลงกองกองถ้าเราทำวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสักสองรอบ มันจะคลุม นี่ฮะตั้งชื่อคลิปนะ corn dog ออก <laughs> อ่าปุ๊บ ดูซิน้ำมันได้ยังเปิดนะครับมา ลงเลยนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสอง สามสี่ เดือดสวยเลยทีเดียวนะครับอุ้ย เนี่ยถ้าเวลาทอดนะเห็นนะที่ดำๆตรงนี้มันไม่ใช่ว่าน้ำมันร้อนไปนะครับ หม้อมันอยู่ติดก้นหม้อไปถ้าใครทำได้พยายามหาพวกที่มันเป็นตะแกรงวาง วางกั้นไว้เนี่ยไม่เลย พอน้ำตาลลงแล้วน้ำตาลเกาะเพราะว่ามันร้อนอันนี้อันพลาด กินได้แค่บางส่วน ราดด้วยซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด เหมือนดั่งซีรีส์นะครับ อืม อันนี้เสร็จแล้วนะครับ corn dog ไส้กรอกชีสออกออก corn dog ออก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  อ่ะเดี๋ยวต่อด้วยโยเกิร์ตเนาะ พอเวลาเราจุ่มไปปุ๊บ เราดึงออกมาแล้วเราปั่นพอปั่นปุ๊บมันจะแป้งมันจะเคลือบพอประมาณเห็นไหมแป้งจะเคลือบพอประมาณมันจะไม่หนาเวอร์เกิน ปุ๊บ แล้วก็ ตบนี้ ทอดเหมือนเดิม ปุ๊บอันนี้เอาแค่สีขึ้นปุ๊บยกเลย ได้แล้ว ทอดไฟแรงแป๊บเดียวนะโยเกิร์ตเพราะว่า ถ้าโยเกิร์ตทอดนานเนี่ยข้างในจะเละและหลุดออกมา เมื่อกี้ราดกับซอสมะเขือเทศไปแล้วครับเนี่ยโยเกิร์ตทอด เราจะราดมันกับน้ำผึ้ง นี่เราจะกินกับน้ำผึ้งนะฮะ พอแล้วเพราะมันก็หวานอยู่ประมาณหนึ่งเสร็จแล้วครับ corn dog ทั้งสองตัวนะครับ อันนึงเป็น corn dog ไส้กรอกชีสอีกอันนึงเป็นโยเกิร์ต สำหรับคุณชื่ออะไรน้องโก้
อ่ะซอดันมีครับ
ซองซองนามี
ซอซอดันมี
ฮะซอนไม่มี
ซอดันมีครับผม
อ๋อซอนดันมีโอเคซอนซอนดันมีผัวไปแล้ว <laughs> กูเล่นเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะขอไปทำเพิ่มแล้วก็กินแล้วนะครับ ขอกราบขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูและเข้ามากด subscribe ทุกๆช่องทางด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลาไปกินแล้วก็จะไปทำเพิ่มแล้วนะครับ
ทำไมเสียงหล่อผิดปกติ
เผื่อผู้หญิงมาดูไงนะครับผมขอกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะทำไมติดเหลือเกินติดเหลือเกินเนี่ยเกลียดจริงไอ้ social distancing เนี่ย